เอกกี้เมาส์วันนี้นะคะพี่เอกกี้ของเราจะไปพูดคุยกับนักแสดงจากละครเวทีว้าวุ่น สองพันสิบสาม ค่ะนำโดยหนุ่มเปอร์ต้อลและคชาค่ะ งานนี้นะคะพี่เอกกี้ของเราทั้งฟินแล้วก็ขำแบบสุดๆเลยค่ะ จะขำและฟินขนาดไหนติดตามพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเอกกี้เมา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 นะฮะเมาส์มอยสอยทุกสิ่งเลยสไตล์เอกกี้นะฮะวันนี้ต้องบอกว่าในช่วงเอกกี้เมาเนี่ยนะฮะแขกรับเชิญของเรามาด้วยกันถึง หก หนุ่ม หก สไตล์เรียกว่าวีรกรรมของเขาเนี่ยสุดพลังจริงนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยได้เวลาของเอกกี้เมามหาชนครับ เอาละครับช่วงหน้าเอกกี้เมาส์นะฮะเราจะมาเมาส์กับละครเวทีเรื่องนี้นะฮะว้าวุ่น สองพันสิบสาม พร้อมกับ หก หนุ่มนักแสดงนำด้วยในช่วงหน้ากับเอกกี้เมาส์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  กินเมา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 
สนับสนุนโดย นีโอสตาต้ามหัศจรรย์แห่งการผลัดผิวใหม่
เอาละครับตอนนี้ได้เวลาของการมาเมาส์เมาส์เมาส์กันแล้วนะวันนี้ผู้ชายเยอะมากเลยอะรู้สึกหนักใจมากเลยนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวทีละคนเลย
ครับผมเปอร์ครับ รับบทเป็นจุนในละครเวทีเรื่องว้าวุ่น สองพันสิบสาม ครับ
สวัสดีครับผมต้นนะครับผมรับบทเป็นหยวกครับในละครว้าวุ่นเหมือนกันครับผม
หยวก
อ่าสวัสดีครับผมแม็กครับรับบทเป็นต้นครับในว้าวุ่น สองพันสิบสาม ครับ
สวัสดีครับคชาครับ ในเรื่องรับบทเป็นหยอยครับ
โซ่ครับ รับบทเป็นใจครับ
ฮ่องเต้ครับรับบทเป็นคิดครับคุณหนวดเขาเออ รับบทคิดครับในว้าวุ่นครับผม
ชื่อฮ่องเต้เนาะตั้งแต่ชื่อนี่คุณคุณเป็นคนเขียนบทด้วยเหรอ
ช่วยกันเขียนบทครับ
คุณมีความสามารถ
ขอบคุณครับ
นี่คือความสงสัยนี่คือความสงสัย
ครับผม
เออแล้วเป็นไงมาไงถึงมารวมตัวเล่นละครเวทีเรื่องนี้กัน
คือว้าวุ่นเป็นวรรณกรรมเป็นเป็นหนังสือที่ขายดีมากในยุคหนึ่งของสถาปัตย์ที่ยุคที่สถาปัตย์รุ่งเรืองครับก็คือพี่อ่านหรือว่าปินดาโกศยะเนี่ยเป็นคนแต่งเรื่องนี้โดยเอาเรื่องของเพื่อนๆที่ที่อยู่ในคณะแล้วเป็นคนแปลกประหลาดทั้งหลายเนี่ยมาขาย
คือเพื่อนๆแต่ละคน
คือหากินกับเพื่อน
จะมี character ที่โดดเด่นมากและชัดเจนมากและกลายมาเป็นอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
ใช่ครับ
แต่ละคนเหมือนเหมือนมันจากชีวิตจริงด้วยป่ะ
มันชีวิตจริงเลยครับ
ชีวิตจริงเลยนี่เหมือนเป็นตัวแทนของใคร
พี่จิกประภาสชนสลานนท์เออ
โอ้ดูมีมาดได้ได้
ถึงแก้มถึงแก้ม
ไม่ค่อยอยากถึงแก้มอยากถึงที่อื่นมากกว่า อ่ะตอน
ตอนเป็นหยวกนี่เป็นพี่ดีครับดีดีที่พงหอนาค
อ๋อโอ้ยเราคุ้นเคยนะส่วน
ก็ของแม็กนี่เป็นต้นครับหรือพี่ตัวพี่ตัวสรัญ
ก็คือพี่ตัวสรัญยู
ของคชาก็จะเป็นพี่เจี๊ยบวัชระครับ
เออ
พุ่มกลับเลย
ทุกคนดูใกล้เคียงอ๋อนี่คือพุ่มกลับเลย
แล้วก็มีเสนาโคกพี่พี่โคกด้วย
พี่โคกด้วย
ฮ่องเต้เล่นเป็นพี่
ฮ่องเต้เล่นเป็น
พี่โคกสมชาย
อ๋อพี่โคกส่วนโซ่
เป็น
เสนอตัวมาเล่น
พี่เดือนครับ
พี่เดือน
คือเป็นคือคือเป็นพี่
เป็นเพื่อน
รุ่นรุ่นเดียวพี่เจี๊ยบเหรอครับ
ครับผม
ถ้าพูดถึงคณะสถาปัตย์จุฬานึกถึงอะไร ไม่เป็นไร ถ้ายังนึกไม่ออก เดี๋ยวพี่มีบางอย่างให้นึกออก เพราะเรามีสาวๆจากสถาปัตย์จุฬา
เอาเยี่ยมเลย
ดีใจไหมดีใจไหม
จริงเหรอ
มา ขอเชิญหน่อยน้องคณะสถาปัตย์จุฬาเป็นดาวเลยนะ
ไหนอ่ะ
จริงเหรอ
ดาวคณะอยู่
ว้าว ตายแล้ว
โอ๊ยน่ากลัว นี่ก่อนนี่
อันนี้ปีอะไรครับเนี่ยปีอะไรเนี่ย
ปีหนึ่งสิหน้าอย่างนี้ต้องปีหนึ่งใช่ไหมคะ
ปีหนึ่งละ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนน้องน้อง
เดี๋ยวนะทำไมน้องเขาเลือกมาอยู่ใกล้ๆผมอ่ะ
น้องครับ
นี่ผีเน่าลงผุยอยู่ใกล้ๆ
นี่เข้าพอกันเลยนะ
ไหนไหนคุณคุณในฐานะที่คุณเออคุณอยู่สถาปัตย์คุณอยู่จุฬาเนี่ย
ไปแล้ว
ครับ
ถ้าคุณเจอแบบว่าสาวๆดาวอย่างเงี้ยคุณอยากจะติ้วอะไรเขา
หมายถึงว่าถ้าเจอตัวเนี้ยเหรอฮะ
อย่าเล่นเป็นตัวสินี่ตอบว่าเขาสวยเป็นดาวนะ
อ๋อ สวยสวยสวย
เออ
ดาว
มึงเคยฟังเพลงดาวมหาลัยไหม
เคยแต่นี้คือกาบาท ก็
นั่งตักนั่งตักนั่งตักกัน
นะ นะ
เออ
นั่งตัก
ว่าชงจังเลย
นั่งตักดีกว่านั่งค่อมนะคะ
เออสบายสบาย
อืม
เออ
นั่งตัก
โอ้ย
เปอร์พี่กลัวจังเลยอะเปอร์
ขาฉันเลย
โอ้ย
จริงๆแล้ว character แบบเนี้ย
อืม
ในละครเวทีก็มี
มี
นี่เหรอฮะ
อ่าเรามี สุภาพสตรีที่อยู่ใน ชั้นร่วมรุ่นเดียวกันกับเราอ่าแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไม่ค่อยอยากให้มามีส่วนร่วมอะไรในกิจกรรมสักเท่าไหร่แต่มันเนี่ยก็อยากจะมามีส่วนร่วมมากในกิจกรรมอย่าง
ใช่ ใช่อ๋อในในละครเวที
จะมีตัวฮาอยู่จะมีตัว
ในละครเวที
ตัวฮาใครเล่นอ่ะ
ฮา ก็จะเป็นอ่า
เออ
มีลิมีลิตาครับอินชลิตาคุณวิวัฒน์กับกิ๊บกิ้วเล่น
ลิตา กิ้ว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 
กิ้วกิ้ว
กิ๊บกิ้วเล่น
อ้าวใช่วะ
พูดเหมือนรู้จัก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูละครจะเห็นเลย
พี่ผัดไทยไง
อ๋อพี่ผัดไทย
อ่าภาษาไทยนางเอกอาจารย์อาจารย์
อันนี้อันนี้หาตัวแม่หาตัวแม่เลย
เล่นเป็นอาจารย์
ตัวแม่เลย
อ๋อไปแล้วละไปแล้วละพอละ
เห็นแล้วหิวนมอ่ะ
อ่ะเออ โอ้เดี๋ยวก็ให้หอมแก้มเลย
นี่อุตส่าห์แต่งนงแต่งหน้า
อุตส่าห์แต่งหน้านะนี่พูด
แต่งหน้าในตีสี่
อ่ะมาถึง character ดีกว่าในในแต่ละคนที่ได้รับบทบาทนะฮะ
ครับ
อ่ะเปอร์
จุดนี้ในในในเรื่องนี่จะเป็นคนที่ขี้ลืม
อืม ขี้ลืม
ขี้ลืมลืมง่ายเพราะว่า
อืม
หัวมันจะคิดเรื่องอะไรอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวคิดเรื่องนี้แป๊บๆยังไม่ทันจบก็ไปคิดอีกเรื่องหนึ่งก็เลยทำให้ลืมเรื่องเก่าอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจุนจะเป็นคนที่พูดเร็วมาก
เออ อ๋อ อืม
อืมพูดเร็ว
พูดแล้วมีปัญหาไหมปกติเราพูดเร็วไหม เร็วไหม เร็วเร็วแรงไหม
เรือเร็วแรงมะ
เร็วไหม
เชพูดเร็วเชพูดเร็วดิสิเร็ว
เร็วๆเหรออ่า
เออเชพูดเร็วเชพูดเร็ว
เอาโชว์ลิ้นรัวลิ้นด้วยรัวลิ้น
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
โอ้ตายแล้วสั่นเลยอ่ะ
ได้ได้พูด
จับเคาน์เตอร์ให้แน่น
เฮ้ยเมื่อวานเมื่อวานเขามีการ warm เขามีการ warm เสียง
เอาดู
เขารัวลิ้น warm เสียงจริง
ไอ้ไอ้โชว์พูดเลยไม่ต้องแล้วอ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ๆผมกำลัง
เมื่อวานเมื่อ
มีการวอร์ม
กำลังกำลังเข้าบทอยู่
วาน
อ่าอ่า
เหมือนโอมกำลังลงผมนั่งอยู่ข้างๆนั่งใกล้เขา
อ่า
เป็นเป็นโต๊ะกินข้าวด้วยกัน
ไม่เดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่
ไอ้
คือผมมาช้า
อ๋อ
คือปกติเวลาเราจะซ้อม
ก็เลยหันไปเฮ้ยเปิง
ปกติเวลาเราจะซ้อมละครเวทีกันเนี่ย
ต้องมีการ warm ก่อน
จะไม่การการ warm การออก
เขา warm ร่างกายแล้ว
วอร์มร่างกาย warm เสียง
เออวอร์มเสียง
เออ
ผมมาช้าแล้วกำลังจะเข้าบทผมแล้วผมกลัวจะพูดติดขัดผมเลยต้อง
สมาธิ เออ
warm ก่อน
แล้วคุณ warm ยังไง
วอร์มยังไง
คือทำให้กล้ามเนื้อปากเนี่ย
คือมันจะต้องพูดเร็ว
ขยับอ่า
เหมือนหมอผีเขมร
เล่นของไง
เออใช่
ไม่ผมก็รวมของผมอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่ได้ไปคิดว่าจะใครมีใครเห็น
แต่แต่รวมแบบเบาๆเบาๆแบบเขาอยู่ในอยู่ในโลกส่วนตัวของเขา
รวมแบบเบาๆ
รู้แบบเบาๆวะ
รวมแบบเบาๆเออ
รวมแบบเบาๆด้วยเบาๆแต่แต่คือลิ้นลิ้นไม่ได้ออกมาใช่ไหมไม่ไม่มีการกระดกลิ้นออกมา
นี่ไม่ได้คิดถึงการวอร์มเลยอ่ะ สบาย ดีรายการนี้
ไม่ก็ warm warm
รายการนี้ดี
ยังไงก็ได้ขยับปากขยับอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจริงๆแล้วพอเข้าไปในบทเนี่ย
ปกติก็วอร์มทุกคืนไม่ใช่เหรอ
เพราะ
เออ
นั่นมัน warm ส่วนอื่น ปกติเนี่ยนะตอนกลางคืนเนี่ย ผมยกก้ายกยกขาข้างหนึ่งเนี่ย
เออเออยังไง
ผมจะได้กล้ามหน้าขา
เออ
ถ้าผมยกสองข้าง
เออ
สองข้าง
เนี่ย สองขาเนี่ยจะได้กล้ามหน้าท้อง
ขาใคร
ท้อง
อ่า
ขาเข้า
ขากูสิ
อ๋อขาเขาเหรอ
โอ้ยฮ่องเต้
เขาบอกที่ไม่รู้
พูดแล้วคิดตลอดเลยอ่ะ
รู้ขาโต๊ะ
เพราะว่าเราเราเราต้องใช้กล้าม
แล้วยกมือ แล้วยกมือสองมือ
ไหนไหนดูสิดูสิการยกเมื่อคืนนี้มีหรือเปล่า
แล้วแล้ว
นั่น
อ่า
เช็คของอยู่ครบ
เขาไม่ธรรมดานะ
เออ
ต้อง warm ต้อง warm ตัวเองตลอดเวลา
เขามีนะ
กูบอกแล้วโซ่ถ้ามึงยังสงสัยความเป็นตัวเองของมึงมึงเชิญได้แก๊ง
มา
แก๊ง
เบิกเน
แก๊งใต้แก๊งใต้บันได
โซ่ พี่เสียสละตัวเองได้เพื่อ
นี่ไง
ครับเจอกันใต้บันได
โซ่
อ่ะ
ที่นั่งเลยไหม
พอ warm เสร็จใช่ไหม
บาง
อ่ากลับมาที่ warm warm
วอร์ม วอร์มวอร์มวอร์ม
warm warm เสร็จปุ๊บก็จะมาเข้าบทก็จะได้พูดเร็วได้อ่า
warm อ่าโชว์หน่อยโชว์
โทษหน่อย
อ่าสมมติว่าลอง
พูดเร็วดีกว่าอ่ะ
warm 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 warm
ในบท
เอาพูดเร็วได้แล้วพูดเร็วได้แล้ว
ก็เนี่ย warm ก่อนเด็
warm warm แล้ว
วอร์ม แล้ว
ถ้ามึงเป็นการสอนไม่ฉีกคำฉากผมไหม
นี่ไง ฟังรู้เรื่องไหมฮะ
อะไร รู้เรื่องไหม
ไม่ทัน
จริง
เมื่อเป็นการสอนมีการไม่ฉากผมไหม
โอเค
โอ๊ย เฮ้ยไม่รู้ทันไหม
ทันไหม
ผมถามว่าพวกมีใครเห็นดินสอสองบีกับไม้ฉากกูไหม
นี
โอ่้
อันนี้มีในบท
เปอร์เก่งมากนะฮะเปอร์
เนาะเออเก่งมากเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองลองพูดจริงๆดิแบบเปอร์ปกติ
ฮะ
แบบเปอร์ปกติอะ
เอาปกติ
พวกมึงมีใครเห็นดินสอสองบีกับไม้ฉากกูไหม
ไม่ต่างกันเลยครับ
ไม่เห็นต่างกันเลย
เฮ้ยตา
ต่างดิ
แต่เวลาพูดเร็วเนี่ยเออได้นะ
เขาฝึก
แต่ถ้าโหมีปัญหามากครับพี่เอกกี้ครับเพราะผมต้องไปทำ
นี่เขาจัดเขาจัดรายการไม่ได้แล้วทุกวันนี้
ผมต้องไปทำงานด้านอื่นด้วยเออ
อ๋อ
อาชีพเสียหายหมด
แกรับผิดชอบเขา
เออ
แกเป็นคนเขียนบท
มัน มัน มันก็เลยจะต้องมีวิธีการ warm ก่อนทำงาน
อ๋อ
สมมุติว่าเราจะทำงานนี้ก็ต้องมา warm พูดเร็วแบบเมื่อกี้
การรัวลิ้นก่อน
พูดอย่างนี้
ละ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 อย่างนี้ก่อน
แต่ถ้าเราพูดช้าๆ
ละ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 
ลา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 
โอ้ยชอบเหลือเกินเปิดห้อง
โอ้ยนี่
ตายแล้ว
ล้อเลียนฉันหรือเปล่าอีบ้า
เล่นเล่น
เฮ้ย ผีสิงเหรอ
เล่นต่อเล่นต่อ
เก้าอ่ะ
ผีไม่สิงนี่
ตายแล้ว
ไม่
สิงเองอ่ะตอนบางตอนบาง character
ครับผม ออก character ใช่ไหมครับก็จะเหมือนเหมือนเป็นพี่ดี้เลยคือแต่งเพลงจีบสาว
เออ โอ้โห
จะเป็นแนวกุ้มกิ่มจีบสาวทุกคนที่ที่มีในคณะ
นี่ อ๋อเหรอ
คือจะเป็นคนแบบว่าหน้าตาไม่ได้ดีมากแต่ว่าจะใช้ดนตรี
เรียกว่าใกล้ตัวเองเลยไหมในบทตรงนี้
ครับ คือการเล่นดนตรีคือใช่แน่นอน
เอาเอาทำไมดูเคอะเขินดูแบบว่าเออ
ใช่คือคือชอบเล่นดนตรีมากคือเวลาอยู่ว่างๆเนี่ยก็จะเป็นคนที่เอามีกีตาร์ไม่ได้ก็จะหยิบกีตาร์มานั่งเล่น
อ่า อ๋อไม่น่าแหละกูเห็นมึงชอบถือกีตาร์เข้าไปหานางเอกของเรื่องตอนว่างๆตลอด
กิ๊กกิ้วเหรอ
อ๋อเอาเขานี่คือเป็นนิสัยส่วนตัวนี่คือเป็นนิสัยส่วนตัว
แต่แต่ทุก แต่ทุกครั้งที่กูเล่นมึงก็จะเดินมาร้องกัน
แล้วร้องดังเขาเสียงกีตาร์ด้วย
ไม่กีตาร์มึงดึงดูดกู
อ๋อ
เออ
เข้าสู่ character ครับผม
ครับผม
อ่าผมรับบทเป็นพี่ตัวสรัญยูหรือต้นในเรื่องครับก็คือตัวตัวสำหรับต้นเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างซื่อซื่อและแบบว่าจริงใจมันคิดอะไรกันก็พูดอย่างนั้นอย่างเงี้ย
อืม เออ
เออบางทีคำพูดมันอาจจะทำให้แบบเพื่อนๆแบบอะไรของมึงอะไรเงี้ยมึงพูดออกมาได้ไง
ติดติดมันติดติดมัน
อาจจะมีมีมุมติดๆบ้างแล้วก็แบบว่าตั้งใจเรียนอยากเรียนแต่คือเรียนไม่เก่ง
ติดติด อ๋ออันนี้คือ
อะไรอย่างนั้นอืม
character
ใช่ครับแล้วก็
หล่อไหมหล่อไหม
แล้วก็
หล่อไหมอ่ะตัวเองอ่ะ
เขาบอกกันว่าหล่อตุตุอ่า
เราตุตุคือ
คือคือแบบว่ามีมีกลิ่นตัวอะไรอย่างงี้
อ๋อ
กินตัวหนักหนักพอสมควร
อ๋อใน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  character
ในเรื่องเนี่ย
เออ
เวลาเล่นจริงๆก็เลยไม่ต้องอาบน้ำ
ต้องมีกลิ่นตัว อ๋อเวลาเล่นจริงต้องมีกลิ่น
เลยไม่ค่อยอาบน้ำมา
ไม่ค่อยอาบน้ำ
ตัวออกมาอย่างนี้เหรอ
แม็กใส่ชุดนอนมาซ้อมตลอด
อืมกลิ่นตัวตรงไหนแรงสุดจุดไหนแรงสุด
เพื่อเข้า character นะ ไปไปแล้ว
ลง
ไปเลยเช็คเช็คของด้วย
เข้าเรื่องตลอดเลย
ไปไม่ถูกเลย
รายการนี้สองแง่สองงามค่ะ
นั่นแหละครับ แต่ต้นเป็นคนรักเดียวใจเดียวครับ
แต่ต้นเป็นคนรักเดียวใจเดียวฮะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยใช่เหรอวะ
เขา
ทำไมต้องพูดประโยคนี้วะไม่เข้าใจว่ะ
อะไรนะครับ
คนอื่นเวลาเขาเล่นกีตาร์นี่เขาก็เข้าไปหากันเวลาเขาเล่น
อ่า
เออ
กีตาร์คุณเข้าหากันหรือเปล่า
พี่แต่จริงๆถ้ามีกล้องเรียลิตี้จับอยู่คือผมมานั่งเล่นกีตาร์คนเดียว
อ่า
เออ
แล้วเขาเดินเข้ามาหาผมเอง
เขาคือใครเขาคือใคร
เฮ้ยจริงเหรอวะ
เขาคือเปิร์ไง
จริง
แม่พูดแล้วไม่รู้เลย
โบใช่ไหม
เออว่ะ
โบใช่ไหมโบใช่ไหม
ผมนั่งเล่นอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เขาจะเดินเข้ามาหาผมตลอด
โบเหรอ
เปิร์
ผมว่ามันมันได้กันเองแล้วแหละ
เออ
พอโบเดินเข้ามาตามมามาไหม
ตามไม่ได้สิตามไม่ได้สิ
ตามไม่ได้
ไม่ได้เอ้า
ติดติดเดินไม่ได้ขาหนัก
เออทางที่ใจอะอยากจะตามไป
โอ้ย
เออทำไมอ่ะ
มันมีตาคู่หนึ่งจ้องอยู่
ไม่ใช่ตามือเลยแหละเกี่ยวไว้เลย
อ๋อ
โอ้โหน่ากลัวมาก
อ๋อ นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่มีการทำงาน
เออ
มีคนมาคุม
อืม
มีมีคนมาคุมตลอด
มีมีแม่แม่
แม่มาส่งแม่มาส่ง
แม่มาส่ง แม่มาส่ง
แล้วแล้ว
แม่จะมาส่งลูก
แม่มาส่งแม่รอรับกลับบ้าน
คือแม่ไม่รับงานเลยเพื่อที่จะมาดูแล
แล้วที่ผมชอบมากคือเวลาเราซ้อมละครเวทีเนี่ยก็เปรียบเสมือนเราเล่นละครเวทีกัน
เออ
อืม
อ่าใช่
จริงๆแล้วเล่นเสร็จปุ๊บพอหยุดแต่ละฉากปุ๊บเนี่ยไอ้นี่มันจะไปเล่นละครต่อนอกฉากด้วย
เออ
เล่นยังไงเล่นยังไง
อะ ตกลงเมื่อวานนี่มากับใครอ๋อไม่ได้มามาคนเดียวมากับใครตอบมาตอบมามากับใครมาคนเดียว
เออ
พี่มาคนเดียวพี่มาคนเดียว
แล้วทำไมแล้วทำไมส่งไลน์ไปมันตอบช้าทำไมอย่างเงี้ย
ไปเล่นละครนอกจอ
มือถือไว้เข้าห้องน้ำอะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้แค่นั้นยังไม่พอยังไม่พอยังไม่พอมีวันหนึ่ง
อะไร
ในบทในบทที่เราจะต้องเล่นกันเนี่ยผมกับเขาเนี่ยจะต้องเล่นกัน
ว่าว่า
เออ
เออ
อ่าผมบอกว่าเขาบอกเขาอยากได้บทน้อยๆเพราะในเรื่องเนี่ยเขาจะต้องเล่นละครเวทีซ้อนละครเวทีอีกที
เออ
เออใช่
เออ
อ่าตัว
อันนี้คือจะไม่ได้เผาไม่ได้เผาเลย
ไม่ได้เผา
ไม่ได้เผาแล้วฟังแล้วฟังแล้ว
ตัวตัวต้นเนี่ยตัวต้นเนี่ยกำลังจะ
หลังกูดำนะเป๋อ
กูว่ามีมีดไหลเล่นหรอ
ตัว ตัวต้นในเรื่องเนี่ยไม่อยากรับบทเยอะเพราะว่าอยากจะทำอ่าทำงาน
ทำงานให้เสร็จ
ก็เลยแบบว่ากูขอบทน้อยๆแล้วกัน
ให้เสร็จอะไรเงี้ย อ่าผมก็เลยบอกว่าอ่าเดี๋ยวจัดให้บทน้อยๆบทน้อยๆอ่ะบทเมียน้อยเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
ไอ้นี่ดันไม่ยอมหยุดเพราะนี่นิสัยส่วนตัวเขาชอบต่อบท
นอกบทนอกบท
เป็นคนชอบ
เออ
ชอบด้นสด
ต่อบทเออ
ด้นตลอดด้นจนออกทิศทางวันนั้นเขาบ่นเขาเขาด้นบอกว่าอ่าโอ้ยเมียน้อยๆไม่เอากูอยากได้เมียเยอะๆบทเมีย
ว่า บอกว่า
นี่ไง
เยอะๆแต่นี่แต่นี่คืออยู่ในการ
แต่
keyword ว่ะ
ซ้อมนะ
แต่ไคลแม็กไม่ได้อยู่
keyword
อยู่ในการแสดงอยู่ในการ
ที่คำพูดนี้
อันนี้อยู่ในการแสดง
แสดง
ไคลแม็กอยู่ที่แม่แม่นั่งดูอยู่ข้างหน้า
เพราะ เพราะเพราะ
โอ้ตาย
พอจบฉากปุ๊บเมื่อกี้พี่แม็กพูดว่าอะไร
ครับ
อยากมีเมียเยอะๆใช่ไหม
แม่ถามแม่ถาม
พี่แม็กพูดว่าอะไร อยากมีเมียเยอะใช่ไหม
อิมพอไว้อิมพอไว้
เออ
อิมพอไว้
เฮ้ยผมงงมันเกี่ยวอะไรวะเขาแสดงเขาต่อบท
ก็พูดเล่นไงก็พูดเล่นพูดเล่นไม่ได้อะไรแล้วพูดทำไม
แล้วพูดทำไม
โอ๊ยนี่แต่เวลาเวลาเลิกพักกองหรือไม่ทำอะไร
ไม่ทำอะไร
ไปดูละครอีกเรื่องหนึ่ง
จะตาย
สนุกสนุก
อันนี้อยากบอกว่าเป็นละครช่องเจ็ดเลยแหละ
โอ้โหดราม่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวรายการของเราเนี่ยพอเราอัดเสร็จปุ๊บตัดต่อเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราส่งซีดีให้คุณแม่ดูเลย
จะดีเหรอครับ มาที่คชาดีกว่า
โดนเผาเต็มเต็มคชานี่เป็นคนที่ทุกคนรักใคร่มาก
รักมาก
รักรัก
น่าเอ็นดู
ทำไมล่ะ
ยังเหลือใครบ้างที่ไม่มีแผล
อ่ะคชาก่อนคชา character บทก่อน
ใน character คชาก็รับบทเป็นหยอยนะครับทำไมกูต้องพูดติดวะ
หยอยหยอยหยอย character เป็นไง
ขี้ประชดพี่
ขี้ประชด
เป็นคนขี้ประชดในกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยทุกคนจะโดนหยอยประชดมาแล้วทั้งสิ้น
อย่างเช่น
อย่างเช่น เสื้อพี่เนี่ย พี่อ่ะจะดอกไปไหนครับเสื้อดอกได้กว่านี้อีกป่ะ
นี่
พี่เอกเหรอ
ไม่ด่าพี่แม็กซี่
ด่าฉันเหรอ
ตาผมอยู่นี่นะพี่นะ
นี่คือ character character ของเขา
เปิดบ้างเปิดบ้าง
ในละคร character ของผมหรืออะไร
นี่นี่ไม่ใช่นี่ให้เขาประชดประชดหน่อย
อ๋อ
ใกล้ใส่แว่นใกล้แล้วนะพี่
มึงกล้าประชดกูเหรอ
ข้อมูลมันเยอะ ถือไม่เหนือกว่าว่ะ
เออว่ะโอ้ยสายตาสายตาอาฆาตมาก
ทะลุแว่นดำ
มึงกล้าประชดกูเหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยนก็ได้นะ
นี่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เธอประชดเขาแล้วฉันได้ยิน
ผมประชดว่า
ฉันได้ยิน
พูดว่าอะไร
ไม่ไหนๆก็โดนละโดนเลยก็ได้พี่ใกล้รวยแล้ว จะล้านแล้วนะ
ว้ายมันจู
เฮ้ยน่ารักจะตาย
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
character ของผมนะครับก็จะเป็นคนชอบทำตัวเด่นครับ
แล้วก็
ตัวเด่น
เด่น
ชอบทำตัวเป็นหัวหน้าครับชอบ
character เขา
นี่คือต้องสำเนียงเสียงนี้เลย
นี่นี่ character ของนี่ character ของ
ใจ
ใจเป็นคนที่เพื่อนเยอะ เป็นคนที่ว่าปฏิสัมพันธ์ดีกับทุกคน
กว้างขวาง
กว้างขวาง
ใจ
ขวางรู้ทุกเรื่อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่ตัวเองกว้างขวางก็เลยทำให้ตัวเองมโนคิดไปเองว่าตัวเองนั้นเป็นหัวหน้าเออแล้วชอบสั่งเพื่อนเฮ้ยพวกเราทำนู่นเว้ยทำนี่เว้ย
เพื่อนทำงานเว้ย
นึกออกไหมฮะเพื่อนแบบนั้นในห้องเรียนน่ะมันจะมีอยู่คนหนึ่งทุกห้องเรียนเออ
ก็จะมีที่แบบพวกติดชอบแบบติดต่อกับอาจารย์น่ะแบบว่าเข้าหาอาจารย์ครับนี่นี่
อาจารย์ครับ
ซึ่งทุกคนจะเชื่อมันมาก เหรอ
น้องเต้มี character ไหม
คิดมีครับมีครับมีครับปากหมา
เล่นเป็นตัวเองใช่ไหม
ปากหมา
เล่นเป็นตัวเองใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
ลองลองปากหมาใส่พี่
เออใช่ไหมกูชอบ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรไงก็พูดเห็นอย่างที่เห็น
แต่ character เป็นอย่างนี้จริง
เป็นคนพูดตรงๆ
เป็นอย่างนี้จริง
นี่ ตัด on air นะอันนี้พี่ชอบ
เป็นคนพูดตรงๆคือเห็นอะไรพูดอย่างนั้น
เดี๋ยวก่อนอ๋อคือฉันใส่ดอกเยอะ
ชัดเจนทั้งดอกนอกดอกในด้วย
อันนั้นเป็นเรื่องของ character ของแต่ละคนนะฮะในละครเวทีเรื่องนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงหน้าตายแล้ว ใช้เวลาตัดต่อยังไงเนี่ยอ่ะวันนี้ไหนๆทุกคนมาแล้วเนี่ย ไหนๆทุกคนมาแล้วเนี่ยพี่เอกก็มี gift set มอบให้ให้ทุกคนเนี่ยดูแลหน้าให้ใส
นั่นไง
โอ้
เป็นน้องโซ่เป็น character น้องโซ่หน่อย
น้องโซ่น้องโซ่คาริโรโซ่เหรอพี่ไม่เป็นสิ ไม่กล้าคุณผู้ชายอ่ะมอบไปเลย gift set จากนีโอสตราต้า เอาล่ะคุยแค่นี้ก่อนช่วงหน้ายังมีอะไรมาเมาอีกมากมายนะ ดูซิว่าแสดงเมื่อไหร่อย่างไรนะฮะแล้วก็เรื่องราวคร่าวๆเป็นยังไงนะฮะอ่ะเดี๋ยวติดตามช่วงหน้ากับเอกกี้เมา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  แรงๆโซ่
อันนี้มัน
เอาละครับกลับมาคุยกันต่อนะฮะอ่ะที่พูดถึงเรื่องของกระแสดีกว่าหลังของการเปิดจองบัตรแล้วเนี่ย feedback เป็นยังไงบ้าง
อืม ก็แน่นอนครับอ่า เอ เอส แอล นี่
อะไร
ทำละครเวทีเราจะมีสูตร
เปลี่ยนหมวดได้ไงวะเนี่ย
ฟังเขากำลังตั้งใจจริงจังอยู่
เออสูตรง่ายๆ คือเราจะเอา เอ เอฟ เนี่ยมาเป็นนักแสดง
เอ เอฟ มาเป็นนักแสดง
เพราะเวลาเอา เอ เอฟ มาเป็นนักแสดงเนี่ยบัตรจะขายดีมาก เพราะว่าแฟนคลับเขาจะซื้อกันแบบโอ้โหเหมากันแทบถล่มทลาย
ไม่ใช่ครับมันต้อง นอกจากเป็นเด็ก เอ เอฟ แล้วมันต้องมีความสามารถด้วยถึงจะมาเล่นได้
ไม่อ่านั่นเรารู้อยู่แล้ว
ต้องฝากล้างอิ่ม
อย่าให้โซ่ขึ้นอย่าให้โซ่ขึ้น
ให้โซ่ขึ้นเลย
เรา
ให้โซ่ขึ้น
เรากำลังจะบอกว่า
โซ่ขึ้นเดี๋ยวโซ่จะเต้น popping โชว์หน้ากล้อง
บัตรบัตรกำลังขายดีมาก
เพราะว่ายอดยอดวันแรกที่ผมรู้มานี่คือล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาทเลยวันแรก
ยอดวันแรกที่เปิดจองนะ
ใช่
ว่าเยอะมาก
แสดงกี่รอบแสดงกี่รอบ
อันนี้เป็นแฟนๆของโซ่
เก้ารอบ
เก้ารอบครับ
เก้ารอบแฟนๆของโซ่กี่รอบแล้วซื้อกันกี่รอบ
สิบ สิบรอบเลย
แต่ผมเชื่อว่าจริง ๆ แล้วอาจจะมีแฟนของหนังสือว้าวุ่นด้วย
ใช่
ที่หลายๆเพราะตีพิมพ์นี่ยี่สิบ
ยี่สิบครั้ง
คือเรื่องนี้มีทั้งแฟนเก่าและแฟนใหม่แฟนใหม่แฟนใหม่คือของของพวกเขาแฟนเก่าคือของปินดาโพสยาหรือพี่อ่านที่เขียนว้าวุ่น
คือตอนนี้กระแสดี feedback ดีต้องรีบจับจองกัน
ใกล้หมดแล้วในบาทใกล้หมดแล้วด้วย
เออซ้อมถึงซ้อมไปกันถึงไหนแล้วฮะ
เต็มเรื่องแล้วครับเต็มเรื่องแล้วเต็มเรื่องแล้ว
run through run through เรียบร้อย
run through เรียบร้อยแต่ว่ารอรอเข้าไปที่ฉากจริงๆเพราะว่าเราอยากเข้าโรงละครเต็มแก่ตอนนี้
แก่แก่แล้วนี่ไม่ต้องแก่หรอก
เขาเป็น character อย่างนี้
อ๋อ
มีมีหนวดมีเขามันไม่แก่
เออและนี่หนึ่งในหกเนี้ยใครที่เป็นคนเวลาซ้อมแล้วเป๊ะสุด อ่ะเดี๋ยวให้ชี้ให้ชี้นะนับหนึ่งสองสามชี้นะหนึ่งสองสาม
ผมว่ามึง
นี่เธอยังคิดไม่ออกเหรอ
ไม่ผมกำลังคิดอยู่อ่ะ
ใครวะนี่คือใครนี่คือใคร นี่คือใครเดี๋ยวจะชี้ใคร
ไอ้ต้น
เหรอ
เดี๋ยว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 ไม่ใช่
สองเท่าสองเท่า
ไม่ไม่ใช่นี่คชาเนี่ยผมว่าคชา แต่ว่าถ้าเกิดพัฒนาขึ้นทุกครั้งอะโซ่
ใช่
แต่ถ้าไม่เป๊ะสุดอะผม ผมรู้ตัวไม่ต้องชี้เลย
แต่ว่าว่าไม่เป๊ะสุดเนี่ย นิ้วเดียวเลยเป็นชี้ไปทางเดียว
เขายากไงเขาต้องพูดเร็วถูกปะล่ะ
มันลืมมันลืม
เมื่อกี้มีคนชี้ต้อนสองคนใช่ไหม
ผมด้วยผมด้วยผมเต้
เออใครชี้ต้อนบ้าง
ผมครับ
หนึ่งและ
สองอ่ะ
เป๊ะ
แต่ผมว่าสนิทกับพี่ต้นนะผมรู้ว่า ผมว่าไม่ใช่มันชอบมาแอบอ่านบทผม เพราะฉะนั้นไม่ได้เป๊ะสุดแน่นอน
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า
พวกมึงไม่รู้ไงตำแหน่งเวลาซ้อมมันนั่งอยู่ข้างกูไง
ชอบแบบดูบทใช่ไหม
โอ้โห
เอาง่ายๆ
เอาบทมาบทมาบทมา
แต่เวลาตอนซ้อมผมไม่ค่อยพลาดอ่ะ
คือเวลาตอนซ้อมจริงไม่ค่อยพลาด
ไม่ค่อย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 หลุดเท่าไหร่นะฮะแต่คนหลุดมากๆอ่ะอยู่ข้างผมเนี่ยแหละ
ไม่รู้แหละเขามีคนการันตีว่าเขาก็เป๊ะอยู่
เป๊ะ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 
แล้วมีคนชี้ฮ่องเต้นะ
ผมผมชี้
ต้นชี้เพราะว่าเขาเขียนบทไง
ไม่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 เพราะผมอ่ะจะเล่นบทเจอพี่เขาบ่อย
เล่นเล่น
ต้องเล่นด้วยกันตั้งแต่เปิดเปิดซีน
แล้วเขาจะไม่ค่อยเปิดบทขึ้นมาอ่านซึ่งจะต่างกับผมเป็นบางช่วงคือแบบแป๊บๆหยิบมาอ่าน
ก็จำได้แบบว่าทั้งที่บทยาวมาก
ใช่ครับ
ฮ่องเต้เนี่ยเป๊ะ เป๊ะไม่แค่บทตัวเองนะเป๊ะบทคนอื่นด้วยคือถ้าถ้าสมมติว่าเล่นปุ๊บอะ
ลืม
หนึ่งในตัวละครลืมพูดปุ๊บมันเอาเป็นบทมันเลย
มันลืมอ่ะ ขอโทษครับเวลาซ้อมๆเนี่ยฮะ พอถึงบทเปิดปุ๊บเงียบ
มันเป็นช่วงมันเป็นช่วง dead air
ไม่มีใครพูด
ไม่ใช่
ส่งให้เขา
เรากำลังบางทีเรากำลังรอจังหวะที่เรากำลังจะเล่นเนี่ย
รอนานไป
รอนานไปปุ๊บเป็นบทมันไปแล้ว
ละครเวทีมันเป็นเรื่องของจังหวะ
แล้วเราทำไง
เราก็พูดซ้ำบทมันไง
อ๋อเราก็พูดซ้ำ
แทนที่มันจะปล่อยให้มันเรื่องมันเดินเดินเดินไปมันไม่ยอมว่ะมันแบบเอาพูดกูแล้วก็พูดแบบนี้ว่ะ
มันอาจจะเป็นเสน่ห์เออนะแล้วใครที่โดนแกล้งมากที่สุด
แกล้งมากที่สุด
โอ้ตายมองหน้ากันหน่อย
เราไม่ค่อยแกล้งเราไม่ค่อยแกล้งกันแต่เราจะโดนโซ่แกล้ง
ใช่
โซ่ว่า
ไม่ผมไม่เคยแกล้งพวกพี่นะ ยิงหัวนมกูทิ่มตูดกูลูกไข่กู นี่มึงไม่เรียกว่าแกล้งเหรอโซ่
ไอ้อยู่นมเท่าไหร่แต่ลูกตูดลูกไข่เนี่ย
ไม่ใช่ทำประจำทำประจำทุกคนด้วย
เธอมาในคราบผู้ชายใช่ไหม
บอกให้ไปเบิกนี่รู้เรื่อง
เธอต้องไปรายการสแกนเกย์หน่อยนะ
เอาละสิ
ก็เธอไปทำเขาทำไมฮะพี่พี่ไม่ทำเลย
ทั้งที่พี่อยากทำ
เล่นเล่น
ทั้งที่พี่อยากท
เล่นกับพี่เขาครับรัก
เล่นเล่นเล่น
เล่นไข่รัก
โอ้ยอย่างนี้ถ้าบอกว่าพี่รักโซ่พี่ก็ต้องลูบไข่โซ่อย่างนี้ อ๋ออย่างนี้เขาจะไม่คิดอะไรเขารักเป็นพี่น้อง
รัก
พี่น้องครับ
เขาบอก
เล่นสบายก็เป็น
เขาบอกว่ารักหลอกจึงหยอกเล่นแต่ของโซ่เนี่ย รักหลอกจึงลูบเล่น
มีคนหนึ่งที่เรียกว่าตัวหอมมากๆเลยเหมือนทาแป้งเด็กอยู่ตลอดเวลาเลย
ใครวะ
ใครอ่ะ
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 นี่ใครเป็นคนให้ข้อมูล
ผมว่าพี่เอกกี้แน่เลย
ฉันไม่รู้เนี่ยฉันต้องพิสูจน์อยู่เนี่ยใครวะ
ใครวะตัวหอม
หนึ่งสองสามใคร
ใคร
คชา เขาบอกมาว่าตัวหอมเหมือน
พี่เอกเขารอชี้อย่างเดียวเลย
เดี๋ยวใครให้ข้อมูล
ล็อกแขนไปไว้ล็อกไหนดมซิ
ดมอันนี้คือพี่เอกให้ข้อมูลเอง
พี่เอกให้ข้อมูลเองเพราะอยาก
หอมไหมหอมจริงป่ะหอมจริงเว้ย
หรอ
เฮ้ยหอมจริง
แก้มแก้มแก้มหอมแก้มหอม
ตรงนี้
ตอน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 บูดมเห็ดตอนบูดมเห็ด
โอ้โหเกินไป
ในในแถวที่ข้างๆจะหอมสักวันไหม
เอาให้ครบพี่
ผมนะ
อ๋อรู้ละไม่ต้องคิดแล้วก็พูดออกมา
ฮ่องเต้ฮ่องเต้ตัวหอมไหม
โอ้ยพักอยู่ตรงนู้นเลย
พักอยู่ตรงนู้นเลย
ชัดเจน
เฮ้ยมันสองมาตรฐาน
มาตรฐานเดียวกันมากว่ะ
เออรู้ละกิ๊บกิ้วให้ข้อมูล
อ๋อเหรอ
ใช่
ใช่
อ๋อใช่ว่ากิ๊บกิ้ว
อย่างที่บอกว่าที่บอกว่าที่บอกว่า
โดนทุกตัว
ชาเนี่ยดมทุกวันเจอหน้าไม่ได้วิ่งเข้าไปดมเนี่ยตลอดเลย
ไม่บ่อยๆจะวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาหลังๆก็มีโควต้าให้
แล้วเขาชอบมาดมตรง
วันนี้ไอ้เราไอ้เราไม่รู้ว่าเขามาดมนั่นน่ะเขาเรานึกว่าเขามากอด
เขามาดม
อ๋อเขามาดมด้วยเหรอ
หน้าซุกตลอดเลย
คุณยังไม่โดนยังไม่โดน
ไม่ผมโดนกอดแต่ผมไม่รู้ว่าเขาแอบดม
เขาจะมากอดสักพักนึงปั๊บ
แล้วก็ดม
เออดมสดชื่น
ภูมิใจมีความสุข
จนจนจนหลังๆคชาต้องมีโควต้าให้ด้วย
โควต้าให้
ไม่เกินวันละห้าครั้ง
เกินทุกวัน
เยอะนะ
นี่ขอ confirm เลยเมื่อกี้แค่ดมตรงที่ไม่ได้ทาแป้งนะยังหอมขนาดนั้นถ้าดมตรงทาแป้งนะ
คุณทาแป้งตรงไหนบ้างครับ
คุณทาแป้งตรงไหนอ่ะ
มาเดี๋ยวพาไปดูไป
ซอกหลืบไหนบ้าง
ไปพอแล้วเฮ้ยแต่เขาหอมจริงเหมือนแป้งจริงนะ
เปียกแชร์อัพ
ทีนี้เมาส์เมาส์ถึงผู้กำกับบ้างพี่เจี๊ยบของเราพี่เจี๊ยบดุไหม
ไม่ดุเลย
เราเมาได้เหรอ
เมาได้สิ
พี่เจี๊ยบ
เมาดีๆสิ
อะไรเงี้ยนะ
เออไม่ดุเลยใจดีมาก
แรกเราที่เออเราแรก
ใจดีอ่ะ
อ่า
อ่ะแรกๆอะไร
แรกๆคิดว่าแบบพี่เจี๊ยบน่าจะดุแบบเฮ้ยผู้กำกับแบบเล่นดีๆหน่อยสิวะอย่างนู้นอย่างนี้แต่แบบพี่เจี๊ยบแกเป็นคนที่แบบดูชิลอ่ะดูชิลแบบบางครั้ง
ชิล
ชิลจนบางที
พี่ดูผมบ้างก็ได้ อย่างเงี้ย
ใช่ครับชิลจนบางทีแบบรู้สึกตัวเองเฮ้ยตรงนี้มันควรทำตรงนี้ควรทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาไม่พูดเลยครับเขาเงียบเลยพี่เจี๊ยบ
อ้าวแล้วเขากำกับไง
เขาก็จะ
ไม่แต่ว่าเขามีเขามี
เขามี
เขามีมีแนวคล้ายๆ character ของของหยอยของหยอยอ่ะเขามีแบบว่าประชดประชันเล็กน้อย
เล็กน้อยเหรอ
อย่างล่าสุดเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยคือผมจำบทไม่ได้
เออ
ก่อนจะออกจากห้องซ้อมเนี่ยพี่เจ๊บอกเออเปอร์กลับไปอ่านบทบ้างนะไม่ต้องอิน character จนเกินไป
ที่ลืมทั้งในชีวิตจริง
และและและขยายความต่อด้วยไม่ต้องมาอ้างนะว่าอินกับบทไม่ต้องอินขนาดนั้นก็ได้
เขาพูดเขาพูดเขาพูดกับมึงเลยใช่ไหม
พูดแล้ว
ดีแล้วที่เขาพูด
โล่งใจแล้ว
พวกเราโล่งใจแล้ว
เพราะตอนแรกโอ้ยนึกว่าเขานิ่งเขาไม่พูดเลยเลยซึ่งมันจะใกล้เล่นอยู่แล้วไม่จำบทไม่ได้
ต้องพูด
ไม่ได้แล้ว
ใกล้แล้วนะเล่นเมื่อไหร่ครับ
ไฮโซเลยเฮ้ย
เล่นวันที่ สิบสามถึง ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ครับ ขายบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
เล่นที่ไหนลูก
เล่นที่ M Theater ครับ
อุ้ยใกล้บ้านฉันเลยสบายเดิน
บัตรราคา
บัตรราคา หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน บาทครับ
มีกี่ที่นั่ง
เป็นพันพี่
บอกว่า feedback ดีมาก
ป้อนเข้าไปลืมป้อน
ลืมป้อน
เออลืมป้อน
feedback ดีนะบัตรหมดแล้วหมดเลยนะ
มากครับ
เออ
แล้วเหลือเหลือเหลืออย่างครับวัน
อะไรลูก
วันศุกร์เล่นรอบทุ่มครึ่งครับเสาร์อาทิตย์เล่นรอบบ่ายสองครับผม
เป็นห่วงคนดู
ฝากผลงานเชิญชวนคุณผู้ชมนี้ไปชมกันหน่อยนะ
คชาบ้างคชาแม็กพูดบ้างอ่ะ
เอ้าทำไมอย่างนั้นล่ะก็อย่าลืมไปดูกันแล้วกันนะครับสำหรับละครเวทีว้าวุ่น สองพันสิบสาม อยากให้ไปดูกันจริงๆฮะไม่ว่าใครที่เป็น แฟนๆของพวกเราหรือว่าเป็นแฟนๆหนังสืออยู่แล้วครับเพราะว่า ปกติถ้าเป็นแฟนๆหนังสือก็จะได้อ่านอย่างเดียวจินตนาการภาพตามอย่างเดียวนี่เราออกมาให้เห็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนๆเป็นฉากๆให้เห็นกันชัดๆเลยเพราะฉะนั้นไม่น่าพลาดนะจองบัตรด้วยนะ
คนเขียนบทละครเวทีเรื่อง
ว้าวุ่น สองพันสิบสาม ซีนย้อนยุคแต่มุกทันสมัยครับอย่างที่บอกว่าคือจริงๆแล้ว character เหล่านี้มาจากคนจริงๆนะฮะมีคนมีตัวตนจริงๆในในยุคนี้แต่ว่า ไม่อยากให้คนดูที่อาจจะซื้อบัตรแล้วไม่อยากให้คนดูติดภาพกับ character นั้นๆมากจนเกินไปเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามุกทันสมัยทุกมุกแล้ว character ทั้งหมดนี้เป็นจากหนังสือซึ่งพวกเราก็มีตัวเราอยู่ด้วยเช่นมีเปอร์อยู่ด้วยมีต้นอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นอย่าไปดูเอาว่าเหมือนแต่ว่าดูเอาสนุก ดูเรารักเพื่อนแน่นอนว้าวุ่นใช่ไม่ใช่ copy show ครับ
ก็ละครเวทีเรื่องนี้เป็น เรื่องราวที่เกี่ยวกับมิตรภาพของกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่มีชีวิตจริงๆแล้วเข้ามาทำเป็นหนังสืออีกทีหนึ่งแล้วเราก็ถอดจากหนังสือมาทำเป็นละครเวทีอีกทีหนึ่งแน่นอนว่าจะได้เรื่องของมิตรภาพหรือว่าความสนุกสนานในกลุ่มเพื่อนกันอยู่แล้วว่าเวลาเพื่อนเขาเป็นเพื่อนกันจริงๆเวลาเขา ด่าพ่อล่อแม่หรือเล่นกันเนี่ย หรือว่า
จะมีศัพท์ของเพื่อนอยู่อ่ะที่ไม่ได้พูดคุณคุณ
คุณ
ผมอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ความจริงที่เกิด
เออเพื่อนมันก็ต้องมี
สนิท
คำว่า
กู
เฮ้ยอะไรวะ
จริงเหรอพี่เคยมี moment นะกับเพื่อนด้วยเหรอจริงเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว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 พี่เคยมี moment อ่า moment อย่างนั้น
เฮ้ยไปเยี่ยวกัน
เฮ้ยเตะบอลมาเตะบอล
มีสิ
จริงเหรอวะ
นี่สมัยเด็กๆใครชวนเธอไปโดดนิยากันเหรอไม่มีไม่มี
แล้วไงแล้วไง
เฮ้ยเตะบอลมั้ยวะ
เท่เท่เท่
กูไม่เชื่อ
ไม่ใช่เมื่อก่อนตอนเป็นบอยแบนด์ก็ได้อยู่นะ
โอ้โหดีไงดีไงดีไง
โซโซโซกัดปากบ่อยมากเลยเนี่ยคุยเรื่องพี่เขา
แต่จะชมว่านี่พูดดีอยู่เลยนะ
แต่แต่อย่างนั้นแหละจริงๆก็คือเนี่ยอย่างที่เห็นก็คือความเป็นเพื่อนกันสนุกสนานแบบนี้นะครับแล้วรับรองว่าพอเข้าไปอยู่ในตัวบทแล้วเนี่ยสนุกยิ่งกว่านี้ไปอีกต้องไปติดตามในตัวละครเวทีจริงๆนะฮะ
เรียกว่าขนาดแค่มาคุยอย่างเงี้ยสนุกขนาดนี้แล้วละครเวทีที่เล่นจริงๆจะสนุกขนาดไหนต้องไปติดตามนะวันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราทุกท่านนะสนุกมากๆเลยเดี๋ยวขอไปคุยหลังไมค์กันหน่อยนะสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
เอกกี้มา
เดินมาโซ่เดินมา
เฮ้ยมึงอะไรมึงวะ
อะไรวะโซ่
อะไรของมึงวะมึงยิงมาหยิกนมกู
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อะไร
ตบตบ
เลือดเลือดอยู่เฉยๆ
ตบหลังตบหลัง
เต้นเต้นเต้นหนักเต้นหนัก
character ของโซ่คือทำอะไรก็ได้ที่คนจะต้องคิดในใจว่า
ทำอะไรวะ
มึงอะไรของมึงวะ